ยังอยู่กับเราสองคนนะคะ อัปเดตกันต่อในช่วงสุดท้ายของ Room Service News ค่ะ
ใช่แล้วครับ ก่อนที่จะไปถึงช่วง Inside Round Up นะครับ มาอัปเดตข่าวนี้กันบ้างนะครับ กับข่าวของภาพยนตร์เรื่อง The Babadook นะครับ ล่าสุดนะครับพี่ลูกแก้วเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยติดอันดับเลยนะฮะสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญในปีนี้ครับ
อืม
เว็บไซต์ Movie Moron นะครับได้ทำการจัดอันดับสุดยอดหนังสยองขวัญที่ดีที่สุดแห่งปี ซึ่งเป็นการวัดทั้งคะแนนจากนักวิจารณ์ รางวัลที่ได้รับ รวมถึงคำชมจากคอหนังสยองขวัญทั่วโลกครับ และหนังที่ได้รับคะแนนโหวตได้มากที่สุดนั้นก็คือ The Babadook หรือ The Babadook ปลุกปีศาจหนังสยองขวัญจากประเทศออสเตรเลียครับเล่าเรื่องที่หนังที่เล่าเรื่องราวของสองแม่ลูกที่พบกันที่พบกับหนังสือภาพปีศาจร้ายสุดสะพรึงที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านครับส่งผลให้ทั้งคู่เนี่ยพบกับเหตุการณ์สุดขนพองสยองเกล้าทำให้ให้คนดูเนี่ยนะฮะแทบจะนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว The Babadook นะครับได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ และผู้ชมจากทางเว็บเว็บไซต์นะครับ Rotten Tomatoes สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าอยู่ในระดับดีเยี่ยม นอกจากนี้นะครับหนังสยองขวัญสั่นประสาทเรื่องนี้เนี่ยก็ยังคว้ารางวัล Best First Feature จากสถาบัน New York Film Critics Circle Awards มาครองได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ The Babadook ก็ยังได้เข้าชิงรางวัลสำคัญในงาน Australia Academy Cinema and Television Arts Award ถึง หก สาขาด้วยกัน รวมถึงสาขาใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี และผู้กำกับยอดเยี่ยมครับ โดยเจนนิเฟอร์เคนด้วยครับผม สัปดาห์นี้นะครับทาง True Inside ของเราเนี่ยก็จะเอาใจคอหนังสยองขวัญครับ ด้วยสกู๊ปสุดพิเศษ Haunted Movie Sets หรือเหตุการณ์สุดสยองในกองถ่ายหนังสยองขวัญ ที่ต้องคำสาปสุดสะพรึงครับ ส่วนจะมีหนังเรื่องไหนกันบ้างนั้นสามารถติดตามชมกันได้ ทางช่อง True Insight News ในคืนวันอาทิตย์นี้เวลา สองทุ่มด้วยกันครับ
อืมมีสกู๊ปอย่างนี้ให้ดูด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
คอหนังสยองขวัญนี่พลาดไม่ได้เลยทีเดียว
ใช่ใครที่ชอบหนังผีก็ลองติดตามพรุ่งนี้ดูแล้วกัน น่าจะมีเรื่องอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเลย อย่างวันนี้ก็เพิ่งมีเรื่องกุมารทองไปเมื่อตอนสองทุ่ม
อืม อุ้ยเหรอ
ใช่
มีน้ำแดงอยู่ในห้องคืออะไรอ่ะ
เอออันนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
เออเออเออ ค่ะ